หนังจากจอห์นวิกไม่มีเนื้อเรื่องเลยเว้ยไม่มีเนื้อเรื่องที่แบบว่าที่มันแบบดูจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นหนังบู๊ธรรมดาที่แบบว่าบู๊ล้างผลาญธรรมดาแต่เรื่องนี้ก็ไม่มีเหมือนเดิมครับผมมันให้ feel เหมือนหนังจอห์นวิกภาคหนึ่งถึงภาคสามรวมกันแล้วก็แบบว่าเอามารวมกันในแบบเป็นเวอร์ชันฉบับปรับปรุงเว้ยแต่ในหนังเรื่องนี้จะให้ความรู้สึกที่แบบว่ามันจะมีฉากแอคชั่นที่จะไม่ค่อยได้เห็นในหนังเรื่องไหนเว้ยหนังนัก kill อะไรเงี้ยมันจะไม่มีการทำอะไรอย่างนี้แน่นอนครับผมเขาแบบว่ามันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเทคนิคการ kill คนอะไรทำนองนั้นไม่ว่าจะระวงระเบิดหรือแบบคุณจะไม่ค่อยได้เห็นเว้ยหนังสองชั่วโมงใช่ไหมคุณจะอัดแน่นไปด้วยความที่แบบว่าแอคชั่นคุณจะรู้สึกเอียกับหนังแอคชั่นเรื่องนี้มากเว้ยคุณจะรู้สึกเบียงกับ Ballerina มากสั่งสองชั่วโมงไม่มีอะไรเลยเว้ยแต่ผมรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันมีแค่พูดแค่เรื่องฉากแอคชั่นนั่นแหละก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่เลยเว้ยไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่ในมุมมองของจักรวาลจอห์นวิกนะเพราะแบบว่ามันเหมือนการยัดยาในความรู้สึกของผมนะมันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยสำหรับผมเออมันมีแค่ฉากแอคชั่นที่มันใหม่แหละแต่แบบอะไรที่ใหม่ๆในจักรวาลจอห์นวิกไม่มีเลยและอย่าลืมนะผมสามารถไปดูใน โฟร์ ดี เอ็กซ์ ได้นะผมสำหรับหนังนี้รู้สึกว่า โฟร์ ดี เอ็กซ์ เหมาะกับหนังเรื่องนี้มากเหมาะกับ Ballerina มาก Ballerina นะผมตัวหนังมีกำหนดฉายสี่มิถุนายนนี้โรงภาพยนตร์นะผมก็ไปดูกันได้นะครับผม